ชื่อเอาแสบแบบใบบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบทะเบียนสมรสลูกเต้าลูกเต้าเหี้ยอะไร เอาไปให้แม่หมดเลย ให้สำนักพระราชวังบอกดีมากพวกมึงกูรู้ผลพวกมึงกลายเป็นใครมันจะจับได้ถูกตัวทุกตัวทุกทั่วตัวตัวตัวคนในปัจจุบันนี้ว่าเพราะไอ้ถวายฎีกานั่นแหละ ที่คุณวีระทำเนี่ย แล้วทุกฝ่ายเวลานี้มาถึงเงียบกันหมด ผมจะย้อนกลับอีกเลยขอย้ำอีกนี่เกือบชั่วโมงเอาแค่ชั่วโมงเดียวพอผมไม่ได้ออกคลิปนี้คลิปสุดท้ายมีประมาณอีกประมาณห้าห้าสิบคลิปผมนะครับผมมีความมั่นใจว่าก่อนถึงสี่ร้อยคลิปเนี่ยประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ก่อนถึงสี่ร้อยคลิปประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ผมดูว่าเวลามันงวดมาเพราะอะไร เพราะว่า ไอ้ฝ่าย เผด็จการเนี่ยไอ้ฮิตเล and the gang เนี่ยไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณอีโปอีเปมอีอนันต์ ไม่ปรากฏตัวออกมาทุกทั่วตัวคนหมด ทุกคนรู้ตัวแม่งหมดว่าใครคือใครใครแม่งแสดงตัวความเหี้ยออกมาเห็นชัดเจนหมดทั้งหมดเลย แล้วเป็นไงปล่อยมึงเล่นอยู่นะมึงถึงสุดกูถึงสุดทางถึงทางตันสุดทางแล้วมึงไปไม่ได้เนี่ย แล้วกูตีมึง มึงรอดไหมเนี่ยไม่มีทางรอด กูขี้เกียจตามจับมึงก็พูดง่ายๆ เรื่องเสียนี่ทุเรศที่สุดเสียไม่ได้มาไม่ได้หาเลยคือแม่ตั้งแต่วันที่ห้าไอ้เจ๊งนี่มันถูกจับจริงวันที่หกนะเอาพ่อกับแม่ออกจากหัวหินมารีราชไอ้นี่ก็แหกตาเอาหนังมาฉายให้เราดูเพื่อพระเจ้าการบอกว่าพ่อกับแม่กูยังอยู่นะยังสนับสนุนกูอยู่ วันที่หกเจ็ดบอกเสียไปเปิดสภาให้ฮิตเลยแล้วเสียเข้าข้างฮิตเลยคือมึงพวกมึงนะเอาไอ้ไอ้ไอ้สื่อสารมวลชนสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดไทยรัฐเดลินิวเนชงเนชั่วข่าวทรงข่าวสารมติชูเวเลยมึงมาเล่นกันใจเฮียมึงมาหลอกคนทั้งประเทศเลยแล้วทำให้แม่งสับสนวุ่นวายจริงๆไม่มีเฮียอะไรเสียก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้กินประแดงกับมึงเลย เขาก็นั่งอยู่บนภูสูบซิก้าไอ้สูบไป เราก็ไม่กินเขาสูบไป แล้วเขาก็จัดการอ่ะ <coughs> ไอ้เที่ยวนี้เที่ยวอะไรครับเสีย มึงไม่เอากูใช่ไหมใช่ครับเอาแล้วมึงเอาใครกูเอาไอ้ดีเทภูโรเขาถามมานี่เลยมึงไปบวชเลยสัตว์มึงไม่มึงไม่บวชมึงตายอ่ะไอ้ไปบวชบวชทำไมไม่จัดการไอ้เทือกทันทีทำไมให้บวชอ่ะกูยังไม่รู้ว่าของมีเท่าไหร่ไอ้เหี้ยตอนมึงบวชมานี่เลยมึงไปบอกเขียนรายละเอียดนี่ว่ามึงมีเหี้ยอะไรบ้างเดี๋ยวก็จัดการเทือกสุบรรณนะแต่บ้านเอาลูกมัน ค่อยๆค่อยๆแดกไปที่ ผมจะบอกให้ฟัง ได้เห็นภาคใต้ว่าภาคใต้ นะไอ้ตัวหัวโจกที่สนับสนุนเงินให้ภาคใต้แม่งปั่นป่วนเพื่อหาแดกเนี่ย โดนล่อไปแล้ว โดนล่อไปแล้วท่านคอยดูนะว่าดูฟังไอ้บางโพสพูดวันนี้นะ ภาคใต้เนี่ยจะโดนเก็บหมด สมัยก่อนเนี่ยพวกนี้ไปไม่ถึงเราไปไม่ถึงเพราะข้าราชการอยู่ของฝ่ายมันแต่ตอนนี้ไม่อยู่ฝ่ายมันเลยไอ้เครื่องไอ้เครื่องนี่นะถ้าหมดสภาพคนต่อมาคือไอ้ถาวรเสนียมจะหมดสภาพ แล้วไอ้สองตัวเหี้ยนี่หมดสภาพสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่จบเลยจบ ไอ้สองตัวนี้ปวดหมดเพราะว่าอะไรธุรกิจทั้งหมดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แม่งผีหมดเลยนะมันอยู่ข้างหลังเบื้องหลังการถ่ายทำหมดเลย อ่ะ เริ่มต้นแม่งซัดเรื่องนายกปูเอ่อโกงข้าวทำข้าวหายก็ไม่ใช่อะปปชแม่งออกมาใครสั่งปปชพูด ก็ไอ้เปรมไงซัดทหารแม่งตีกลับอีเหี้ยง่าไอ้พวกนี้ก็งงไอ้ปปชแม่งก็เริ่มเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะอ้าวแม่งถามเฮ้ยว่ากูซัดไปไอ้ทหารบอกไม่ใช่อ้าวไม่ใช่แม่งบอกเฮ้ยถอยว่าใครสั่งไอ้เสียสั่งอ่ะไอ้ปปชแม่งก็ชักไอ้หงายทองเนี่ยเฮ้ย เสียมาด้วยไอ้เหี้ยกูทำไมวะกูจับอีเทพอีเทพเป็นไง ผมจะบอกพูดให้ฟังเวลานี้เนี่ย การตายของพ่อกับแม่มันเนี่ยผมว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยรู้หมดแล้วรู้หมดแล้วแม่ตายหาทั้งคู่เมื่อตายหาทั้งคู่มึงจะจับใครระหว่างอีเทพภูโลคาถากับเสียมึงต้องจับเสียมึงจับอีเทพไม่มีทางครับ แล้วยิ่งยิ่งอีเปรมอีเทพเอาฮิตเลเป็นตัวละครมาเล่นทำประเด็จการจนประเทศทั้งโลกเขาเขาบล็อกมึงไว้อยู่อย่างนี้แหละใครแม่งมึงเอาหัวแม่จริงคิดก็รู้ว่ามึงทำอย่างนี้ไม่ได้ประเทศมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ผมที่บอกว่าไม่ต้องไปสนใจอ่ะมึงจะตั้งคอรมอตั้งควยตั้งสนจมึงโกเฮเลยเพราะว่าสุดท้ายมึงอยู่ไม่ได้มึง station ไม่ได้มึงทำรัฐประหารได้แต่มึงปกครองไม่ได้การปกครองมันต้องอาศัยทั้งโลกไม่ได้อาศัยอยู่ประเทศเดียวคนเดียว เทคโนโลยี technical know-how เทคโนโลยีมึงไม่มี แต่เขาไม่ให้เทคโนโลยีไม่มีสแปร์ spare part ให้มึงกองทัพมึงก็ไม่มีอาวุธไอ้เหี้ยมึงกลายเป็นตัวตลกมึงมีปืนแล้วมึงมึงมึงไม่มีลูกปืนอ่ะ กูมีไม้หน้าสามกูว่ากูตีชนะมึงอ่ะเอาฝ่ามือปืนมาตีกับกูดิ นี่ไง ไอ้เทือกโดนแล้วไงไอ้เจ๊กลิ้มโดนแล้วไงไอ้ไอ้โลนอิสระโดนไอ้โลนไอ้เด็กไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณเต็มเต็มมึงก็โดนเต็มเต็มอ่ะทำไมเอ้าก็เด็กมึงเด็กไอ้ประวิตรเนี่ย ไอ้เจ๊กลิ้มมึงก็โดน ทำไมชื่อไอ้เจ๊กลิ้มมึงตีทักษิณตลอด เขาก็มองออกมึงตีทักษิณมึงแคนนอนมาโดนเสียเสียก็บอกว่าเอ้ยมึงเอาไอ้นี่ติดคุกไปเลย คดีแม่งอีกเพียบ เผลอแม่งตายในคุกผมบอกแล้วเผลอถูกลูกบอลยัดปากแหกตายในคุก อ่ะไอ้เจ๊กลิ้มเจ๊กลิ้มเดี๋ยวคอยดูไอ้พวกหาเฮียทั้งหลายน่ะท่านดูไอ้ที่นี่ก็ไม่เอา ปรากฏไอ้สลิมไอ้กอบไอ้สลิมพวกไอ้เทือกไอ้เทือกเวลานี่โดนหนักคือสุบรรณแม่งโดนทุกวันเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวเฮียเลยท่านทั้งหลายเชื่อผมคอยดูต่อไปไปเรื่อยๆสนุกชิบหายพวกเราอยู่เฉยๆใจเย็นๆให้เขาเล่นกัน เกมมันจะมี backup อีกหลายเกมครับ ยังมีเกมรัฐบาลพลัดถิ่นรออยู่คุณไม่เห็นเลยสุรพงษ์โตจิโตวิจักรชัยกุลพูดออกมาแล้ว การตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นตั้งขึ้นมาแล้วต้องมีผลถ้าไม่มีผลไม่อยากตั้งอ่ะทุกประเทศเตรียมรับรองแล้วพูดหลุดออกมาแล้วอ่ะแสดงว่าพอนายกปูไม่กลับมาพูดชัดแล้วผมพูดผิดว่านายกปูไม่มีกลับเกมอย่างนี้ไม่มีกลับอูแม่งไอ้เผด็จการไอ้ฮิเลเลือดกำลังเข้าตากูจะกลับมาได้ยังไงมึงเลือดเข้าตามึงล็อกกูบ้านเดียวกูจบ